ดูนี่คุณนั่งยิ้ม เป็นไง
ท่านครับขออนุญาตถามเรื่อง การ วันที่ 14เนี่ยเห็นว่าจะมาล้อมผู้ชุมนุม
ก็เราก็เตรียมการไว้แล้วนะเตรียมการไว้แล้ว
ตรงนี้เรามีการเพื่อนมีการพูดคุย พูดคุย
เอาคุณ
ตรงนี้คือในส่วนของทำเนียบนี่ก็คือที่ก่อนหน้านี้บอกว่าห้ามเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรา
ก็เหมือนกันเดิมเหมือนเดิมอ่ะ ตามกฎหมายนะครับ
ก็คือแปลว่าจะอยู่ได้แค่เฉพาะ
ตามกฎหมายตามกฎหมายทุกอย่างทำตามกฎหมาย
ท่านรองคะการชุมนุมครั้งนี้เนี่ย ในส่วนของความมั่นคงมีความกังวลเรื่อง
ไม่กังวลนะครับเพราะว่าเราก็ อยากจะคุยกับเขานะเราอยากจะทำความเข้าใจครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าคงจะมาไม่มากนะ ครับ
ประเมินไหมว่าจะ
ไม่ได้ประเมินยังไม่ประเมิน
เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยมีการมองภาพข้างหน้ายังไงบ้างคะ
ไม่ประเมิน ไม่ประเมินอะไรเลยนะแต่ว่าคิดว่าเอาอยู่นะ
ทำไมท่านรองถึงประเมินว่ามาไม่มาก
ฮะ
ทำไมท่านรองถึงบอกว่ามาไม่มากอะคะ
เอาก็ผมก็กะเกณฑ์เอาเหมือน กะเอา
ในทางรายงานข่าว
กะจากยังไงคะ
ก็มันมีทั้งสองฝ่ายนะมันก็ทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้รายงานข่าวชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าผู้ชุมนุมจะจำนวนไม่มาก
ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยก็ผมจะไปรู้ใจคนไงคุณรู้เหรอคุณรู้บอกผมหน่อยดิ
ก็เห็นท่านประเมินว่าจะไม่มาก
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นจากฟังจากกระแส
มันมีปัจจัยอะไรคะที่ทำ
ไม่มีปัจจัย
ท่านรองคะเน้นการดูแลการชุมนุมรอบนี้ยังไง
ก็ให้เดียวให้ก็ด้วยความเรียบร้อยนะให้เรียบร้อยไม่ให้มีการคุยปะทะกัน
โดยเฉพาะในพื้นที่ทำเนียบนะคะท่านรองคะ